นางเอกปันดำคำพูน
ผู้สาวใต้ไฟแสงเงาผู้เก่าแบก ลืมตอนไปแหกเจ้าแมงดาที่ ได้เกี่ยวกับเต้ถึงของแพ้ลืมแกงเขียดน้อยลืมเอามาคอยจากคนคอยที่นอนเคียงกาในห้องแอร์แล้วลืมแกมองที่เคยเที่ยวลืมปั้นข้าวเหนียวลืมเที่ยวไปไกลตาลืมคำเคยเว้าบอกจำจำลืมคำสัญญาลูกสาวชาวนาที่เคยพาเที่ยวบุญปีกลาย
สงกรานต์ สงกรานต์สงกรานต์แอดมิน
ส่งมอบความสุขต่อครับแฟนๆครับ
โบนะคะว่า
ขอเสียงคนมาคนเร็ว บ่เคยนัดกันเสียงไกลบ่เคยนัดกันเสียงไกลได้น้องความต้องแค่ดีแม่งเรื่องกันบ่เคยจับจี้จับหูจับหูจับจี้บ่เคย เคยพูดกันสู้กัน อาจารย์ใจอายบ่แน่เหลือแต่เห็นสัญญาว่าใจแม่งเรื่องกันบ่เคยตาตาไฟ พวกเขามาตั้งงานใจ แต่นี้ นอน
สงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์แอดมิน
เอาขอเสียงคนชัยภูมิมากวนเลย ใจของเจ้าจังแต่ ใจของเจ้าจังแต่ พี่เคยเตือนเธอแล้วจำได้ไหม ว่าคนดีของพี่จะเปลี่ยนใจ ก่อนที่ไปตาพี่อาละเมียเสียใจเรื่องเมียเจ้าเป็นเรื่องมันจะหลังแต่ให้เจ้า อะไรส่วนมา บอกแล้วนะ นั่นเอาไปได้มาอย่าเอาเงินให้เขาใส่ เขาเอาเงินแล้วจะเอาไปแค่ของพี่ ที่หลีที่เขาเรื่องตามเป็น ไอ้โลดเป็นเขาเรื่องเรื่องมา โอ้ยอาย โอ้ยน้องหลาน
ถ่ายใหม่ยุกยุกยิกยิกอยู่เต็นท์มีอะอะไรลูก
สวัสดีครับผมมีนางเอกใหม่มานำเสนอครับผม
นางเอกอะไรอ่ะ
นางเอกตัวสันทองควายครับพิซซี่ครับ มาดูเลยครับ
ไม่นางอีกสูไป
ค่ะ น้องเนสซี่เองค่ะ จำหนูได้ไหมคะ จำหนูได้ไหมคะ
สวยลูก
สวยบอกแล้วหนูสวย
เดี๋ยว อย่าลูกมา
เป็นมวยนะครับ ผมเป็นมวย ผมเป็นมวยนะครับ เอามา เอามาอย่าล้างเลยผมเป็นมวยได้
ไม่
ผมเป็นมวยได้
ไม่